อ่ะทีนี้มาดูข่าวเกี่ยวกับสื่อบ้างดีกว่านะคะ ข่าวนี้เป็นเรื่องของ CNN นะคะ เวลาใครไปสหรัฐแล้วก็ไป Atlanta เนี่ยนะคะ ที่หนึ่งที่เป็นหมุดหมายเลยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะเฟิร์นเองเนี่ยถ้ามีโอกาสไปสหรัฐเองเนี่ยก็แน่นอนค่ะนำสื่อเฟิร์นก็อยากจะไปถ่ายรูปนะคะที่นี่เลยที่ CNN สำนักงานใหญ่ที่ Atlanta แต่ดูเหมือนว่าต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมที่จะขายอาคารสำนักงานใหญ่ที่ Atlanta ออกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควร เพราะว่าถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่หลายคนเนี่ยอยากจะไป ไม่ว่าจะเป็นไปเยี่ยมชมสตูดิโอของ CNN นะคะ Warner Brothers หรือว่า HBO อยู่ที่นั่นหมดเลยนะคะ โดยผู้ที่ออกมาให้ข่าวเรื่องนี้ก็คือบริษัทแม่ของ CNN นะคะ คือ Warner Media นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสำนักข่าวชื่อดังทีเดียวนะ CNN เนี่ยสำนักข่าวอันดับต้นๆของโลกเลยมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็เป็นรายการสดตลอด 24 ชั่วโมง รายงานข่าวทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ แล้วก็มีผู้สื่อข่าวที่มาเมืองไทยด้วยนะคะ ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆ เป็นต้น ล่าสุดนะคะเขาบอกว่าจะขายCNN ที่ Atlanta ขายอาคารสำนักงานขาย property นะคะ ไม่ได้ขายแบรนด์แต่อย่างใดนะคะ แล้วเขาก็จะ move ไปอยู่ที่ Techwood นะคะ เป็นอีกอาคารหนึ่งที่อยู่ใน Atlanta เหมือนกัน เพื่อจะไป centralize นะคะ หรือว่าเป็นรวมศูนย์พนักงานอยู่ที่นั่น และคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ปีในการ move พนักงานทั้งหมดนะคะ ทั้งฝั่งของ CNN HBO Warner Brothers เนี่ยไปยังที่ Techwood ด้วยนะคะ แต่ว่า เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงการทำงานที่ CNN Center แต่อย่างใดนะคะ แต่ก็คาดว่าเขาจะให้คนที่มาซื้อตึกเนี่ยทำสัญญาเป็นสัญญาประเภทหนึ่งที่คือขายไปก่อน แล้วก็ใช้เวลา 2-3 ปีในการค่อยๆ move จนกว่าจะ move เสร็จ แล้วค่อยให้ตัว property เนี้ยกับผู้ที่ซื้อไปนะคะ อย่างไรก็ตาม CNN เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่เฟิร์นยังไม่เกิดเลยนะคะ ปี 1980 นะคะ แล้วก็สำนักงานแรกของเขาคือที่ Techwood นะคะ เขาก็เลยบอกว่าก็เหมือน homecoming อ่ะกลับบ้านเราดีกว่านะคะ คือเคยเกิดจาก Techwood นะคะ แล้วก็ไปเติบโตจนกระทั่งขยายสาขาเป็นแลนด์มาร์คที่ Atlanta ที่อาคารหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่ตอนนี้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญก็เลยกลับมาที่ Techwood เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าดูตอนนี้เองเนี่ยหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊จะมีการ down rescale หรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้แต่อย่างใด บอกว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของการทำงานนะ แต่ก็ต้องจับตากันต่อไปนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่บรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับบรรดาภาคการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าพวกโรงแรมนะคะ ร้านอาหารหรือว่า SME ที่กระทบหลายสื่อเองนะคะ ก็โฆษณายอดก็หดลงไปด้วยเหมือนกันนะคะ จากเรื่องของ disrupt ของดิจิทัลด้วยนะคะ แล้วก็ในมิติอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ